สวัสดีครับผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ขอรายงานตัวครับผมนะฮะ ทุกครั้งก็ต้องรายงานตัวครับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ไม่ใช่หรอก นะฮะบางครั้งนะครับเอ๊ะใครพูดเอ๊ะใครเนาะ ก็โค้ชวัชรินทร์ครับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับโค้ชสายฮา <laughs> โค้ชสายฮาว่างั้นนะฮะว่าอะไรนะครับผมเองเกิดมาจากการขายหัวเราะขายฮานะครับตอนที่ผมไลฟ์สดใหม่ๆนะครับไลฟ์สดใน Facebook เนาะไลฟ์สดใน Facebook ส่วนตัวนะครับอู้ตื่นเช้ามาไลฟ์สดนะฮะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มีแต่เรื่องตลกมีแต่เรื่องเล่ามีแต่เรื่องฮากันนะฮะก็เลยอ้าวเป็นโค้ชสายฮากันแล้วกันนะครับอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างไม่เป็นไรนะครับแต่ผมมีความจริงใจให้กับคุณก็แล้วกันเอาแค่นี้ก็แล้วกันเนาะโค้ชมีความจริงใจให้กับแฟนคลับแฟนเพลงหรือผู้ที่มาเรียนครับก็หลายๆท่านก็มาเรียนกับโค้ชวัชรินทร์นะ วันนี้ก็4ท่านด้วยกันครับมาเรียนก็มีนักอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของกิจการนะฮะแล้วก็นักบัญชีนะมาเรียนวันนี้ก็สอนอินสตาแกรมไปนะฮะ อ้าว ผมวันนี้ก็เลยมาอัดคลิปอัดเทปตัวนี้ไว้ไหนอัดเทปนะอัดคลิปนะฮะเพราะว่ามีหลายท่านนะครับที่โดน Facebook ปิดโฆษณา Facebook ปิดการมองเห็น Facebook ปิดสารพัด Facebook คือทุกอย่างครับ แล้วผมเองก็เคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นผมเองก็เคย คือพูดง่ายๆนะฮะผมเองนะครับ มีทั้งหมดนะฮะ น่าจะเป็น100เพจแล้วนะฮะของตัวเองนะแต่ก่อนนี้ขายของ hardcore อย่างเดียว hardcore อย่างเดียวไม่รู้ผิดถูกประการใดไม่รู้ข้าพเจ้าขอขายของให้ได้ขายของให้ได้ขายของให้ดีผิดกฎก็โดนปิดผิดกฎก็โดนปิดก็ปิดไปก็เลยมีประสบการณ์ตอนนี้ผมเองนะครับมาสายขาว 100% ดูปากดูปากสายขาว 100% นะฮะ แล้วคนติดตามไม่เยอะครับเพจผมตอนนี้นะฮะคนติดตามประมาณ500กว่าคนนะครับ500กว่าคนแต่มีคนสอบถามมีคนโทรมาถามแล้วมีคนมา ให้ กำลังใจแล้วก็มีคนให้มาแก้ไขเพจต่างๆนะครับโอเคบางท่านก็แก้ได้บางครั้งก็แก้ไม่ได้นะบางครั้งก็เปิดได้เปิดการมองเห็นบางด้านก็ทำไม่ได้ไม่ใช่ว่าผมจะทำได้ทุกเรื่องนะครับแต่อย่างน้อยผมได้เห็นผมได้ทำเพราะว่าผมเองก็มีประสบการณ์ ผมสอนตามประสบการณ์ของผมนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้สอนตามคนนู้นสอนตามคนนี้บางคนแนะนำโค้ชทำแบบนี้ดิโค้ชสอนออนไลน์สิโค้ชทำอย่างนี้สิ ผมอาจจะไม่ได้ทำตามเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าโค้ชไม่ทันไหมเลยอ่ะไม่เป็นไรครับไม่ทันสมัยก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมสามารถที่จะทำให้ หลายท่านนะครับปลดหนี้ปลดสินในการขายของออนไลน์นะฮะ นะฮะผมมียืนยันผมมีตัวตนนะฮะหลายคนนะครับที่มายืนยันครับก็อยากจะเล่าอยากจะบอกท่านอ้าววันนี้นะมีคนมาถามบอกว่าโดนบล็อกใส่กุญแจ นั่นคืออะไรอ๋อใส่กุญแจนะครับมี2อย่างนะครับ1โดน ปิดการโฆษณา ข้อ2โดนปิดเพจนะครับดูให้ดีก่อนนะครับ ต้องรีบแก้ บางคนนะบอกโค้ชแก้ยังไงโอ้โค้ชทำยังไงบางทีมันต้องมองนะมันต้องดูนะครับหลายครั้งนะครับที่ผมไปแก้บางคนนะครับพอแก้ปุ๊บ คือทำปั๊บได้เลยผ่านเลยบางคนนะครับ ให้ส่งหมายเลขโฆษณาไปอีก16ตัวแล้วถามนู่นถามนี่โอ้โหมันต้องทำกันแบบครึ่งวันเลยฮะ ครึ่งวันนะครับกว่าจะเสร็จกว่าจะทำได้แล้วกว่า Facebook จะยอมรับว่าเราคือตัวตนอย่างแท้จริงแต่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่า ก่อนที่จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ Facebook เตือนมาแล้ว Facebook บอกมาแล้ว Facebook ให้ยืนยันตัวตนมาแล้วแต่ท่านไม่ได้ทำตาม หลายคนบอกว่าพอเจอปุ๊บเดี๋ยวว่างก่อนเดี๋ยวให้โค้ชแก้ขอร้องครับอย่าให้เกิน3วัน7วันนะครับ ถ้าเกินนะฮะท่านจะแก้ไม่ได้ตลอดชีวิตนะว่า Facebook เตือนแล้วนะครับ Facebook เตือนแล้วนะฮะ ลองคิดดูสินะฮะ Facebook เตือนแล้วคุณไม่ทำตามคุณไม่ตามคุณต้องทำตามนโยบายเขานะฮะ ตอนนี้นะครับหลายคนก็มาเรียนกับผมไม่ว่าจะเป็นสร้างเพจนะฮะ Line OA TikTok Instagram แล้วก็ แพลตฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะตัดต่อวิดีโอตัดต่อภาพโอ้โหมี เขาเรียกว่า เยอะแยะมากมายเลยครับแพลตฟอร์มใหม่ๆผมก็เจอแพลตฟอร์มใหม่ๆทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันทุกเดือนแพลตฟอร์มที่ผมเคยใช้เมื่อ2เดือนที่แล้วผมเมื่อใช้เดือนนี้ โอ้โห อลังการงานสร้างสุดยอดมากนะฮะ ผมนึกว่าผมไม่ได้สอนออนไลน์ไง ผมจะต้องให้ทุกท่านมาเรียนที่ออฟฟิศเนี่ยออฟฟิศของผมเนี่ยบรรจุได้ประมาณ50คน แต่วันนี้มาเรียน3คนก็ไม่เป็นไรครับ เรียนกี่คนก็ไม่เป็นไรเรียนคนเดียวผมก็สอนเรียนกี่คนผมก็สอน ก็ผมบอกแล้วไงผมสอนด้วยจิตวิญญาณ <laughs> โอ้ทำไม่เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยหรอกเนาะก็อยากจะเล่าให้ฟังนะอยากจะบอกนะฮะ และเวลาท่านเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับบางคนนะครับอุ้ยโค้ชต้องทำภาพสวยๆอุ้ยโค้ชต้องมีสตูดิโออุ้ยโค้ชต้องมีอย่างนี้มันถึงจะน่าสนใจไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ผมสอนให้ท่าน ท่านอยากจะทำต่อ จะทำแบบไหนก็ท่านก็ไปทำเอาเองก็แล้วกันนะครับ แต่ผมจะสอนให้ท่านเนี่ยสร้างบ้านนะฮะสร้างบ้านก่อน แล้วก็ต่อเติมนะ แล้วท่านจะต่อเติม ท่านจะเอาเฟอร์นิเจอร์มา นั้นเป็นหน้าที่ของท่านนะครับ อย่างวันนี้ก็อีกหนึ่งท่านถามว่า ผมจะทำยังไง จะให้ปังในโลกโซเชียลไวๆ มีทางลัดไหม ไม่มีทางลัด บางคนบอกโอ้ยโค้ชเดี๋ยวไปจ้างเขาปั่นยอด เดี๋ยวทางลัดนู่นนี่นั่น ไม่มีทางลัดครับ ผมบอกได้เลย ไม่มีทางลัด 1คุณต้องไลฟ์สด 2คุณต้องทำภาพลงทุกวัน 3คุณต้องทำวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอลงทุกวันนะครับ คุณทำบ่อยขนาดไหน ก็มีความชำนาญ คนก็จะมองเห็นเยอะนะฮะ ไม่รู้สินะ ผมไลฟ์สด บางวันนะครับ5 รอบ 10 รอบ ผมก็ทำของผมอยู่เงี้ย ไม่มีคนดูผมก็ทำทำจน Facebook เนี่ย คุณต้องเป็นครีเอเตอร์ดิจิตอลโอ้โห ผมดีใจมาก คุณทำอะไรก็แล้วแต่ครับ คนอื่นทัก คนอื่นพูด ถ้าไม่มีกำลังใจเท่ากับ Facebook เนี่ยฮะ ให้ความพิเศษกับเรา ว่าคุณทำแบบนี้ ว่าคุณทำแบบนี้นะ โอ้โหกำลังใจนี่วูบเลยนะครับ ครับก็เอาไว้แค่นี้เนาะนะฮะฝากไว้แค่นี้ครับ ท่านใดที่ชมวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือโทรมาสอบถามผมเลยก็ได้นะครับ ผมทุกครั้งทำคลิป ผมจะบอกเบอร์โทร ผมไม่ปิดบังครับ เพราะว่าอะไรบางคนก็โทรมาปรึกษา บางคนก็แอดไลน์มาปรึกษาแล้วแต่ครับ เอาที่ท่านสบายใจเนาะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ